มีเพื่อนๆนะครับหลายท่านนะครับเข้ามาสอบถามนะครับในคอมเมนต์นะครับผมครับว่าชุดตะแกรงร่อนข้าวเปลือกนะครับรุ่นที่สามารถถอดเปลี่ยนตะแกรงไว้สำหรับร่อนข้าวสารได้นะครับช่างปุยทำยังไงนะครับผม ครับก็จะทำงี้นะครับผมนี่จะเป็นชุดโครงตะแกรงนะครับผม เราจะทำ2อันนะครับไว้สำหรับร่อนข้าวสารกับร่อนข้าวเปลือกนะครับผม อย่างนี้นะครับผมเวลาถอดก็ถอดง่ายแบบนี้ครับ ครับจับถอดออกง่ายนะครับผมแค่นี้เองนะครับ ออกนะครับผม นะครับไว้สำหรับร่อนข้าวสารนะครับกับร่อนข้าวเปลือกนะครับผมก็จะมีโครง ตะแกรงให้2ชุดนะครับแล้วจะทำยังไงนะครับ บางคนอยากทำบ้างนะครับผมนะครับ แล้วก็ทำคิ้วรองไว้ครับผม ทำเหมือนกรอบรูปนะครับ รองไว้ให้รอบเลยนะครับผมแล้วก็ยิงสกรูยึดนะครับผม นะครับแค่นี้เองนะครับผม นะครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ